คืออันที่หนึ่งก็คือเอา โรงแรมเป็นอาคารชุด ถูกไหมครับสองก็คืออพาร์ตเมนต์เป็นอาคารชุด อันที่หนึ่งก่อนนะครับ <coughs> ครูก็ตอบไปเลยว่าเปลี่ยนจากอพาร์ตเมนต์หรืออาคารอยู่อาศัยรวมเนี่ย นะครับเป็น อาคารชุดอยู่อาศัยเนี่ยจะง่ายกว่าเพราะเหตุผลอะไรครับหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่างครับ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ย หรือเรียกตามภาษากฎหมายก็คืออาคารอยู่อาศัยรวม เมื่อเป็นอาคารอยู่อาศัยนะครับที่ว่างต้อง30 ใน 100เช่น30 ใน 100ส่วนของชั้นหนึ่งชั้นใดที่มากที่สุดตามกฎกระทรวง55แต่ถ้าสร้างใน กรุงเทพหรือเป็นอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่พิเศษเนี่ย ก็คิดจากสัดส่วนของพื้นที่ดิน ก็ 30% เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นในตรงนี้มันเท่ากันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยการมาเปลี่ยนการใช้หรือการดัดแปลงเนี่ยมันจะง่ายกว่า นะครับ ทีนี้มันก็มีเหมือนกันนะโรงแรมบางที่เนี่ยเขาก็มีที่ว่างเยอะ นะครับจริงๆแล้วโรงแรมเนี่ยมีที่ว่างแค่เท่าไหร่ครับ10% แค่นั้นเอง
ร้อยละสิบร้อยละสิบ
เพราะฉะนั้น10%หรือ10 ใน 100แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าโรงแรมบางโรงแรมโอเคได้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้เพราะว่าเขาทำอยู่ในพื้นที่ที่ในเมืองหรืออะไรแบบนี้
อืม
นะครับเขาก็ต้องใช้พื้นที่เต็มในคุ้มค่าเพราะฉะนั้นที่ว่างเนี่ยเขาก็แค่10%แค่นั้นเองนะครับเหตุผลที่สองก็คืออะไร
ใช่
นะครับ ในเรื่องของการจะทำรายงาน EIA จะไม่ค่อยมีปัญหา นะครับก็เพราะว่ามีพื้นที่สีเขียว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณดัดแปลง อาคารเนี่ยแน่นอนก็ต้องเอาตามกฎหมายตัวใหม่ นะครับแล้วก็สมมติ อาคารชุดนี้นะครับ ก็ มีพื้นที่ตั้งแต่ 4,000 ตารางเมตรขึ้นไป หรือมี จำนวนหน่วยนะครับตั้งแต่ 80 หน่วยขึ้นไปเนี่ยอันนี้ต้องทำรายงาน EIA เมื่อมีการทำรายงาน EIA พื้นที่สีเขียวเนี่ยโดนแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวถ้ามีที่ว่างเยอะมันก็สัมพันธ์กันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับหรือบางทีก็ในเรื่องของ Open Space Ratio หรือว่า OSR นะครับมันก็น่าจะเพียงพอ อันนี้มีแนวโน้มที่จะง่ายกว่า นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าโรงแรมเนี่ยจะยากหน่อยนะครับ
ครับ
คือบางทีเป็นโรงแรมเดิมไง
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่มีการจัดทำรายงาน EIA ที
อื
อันนี้มันจะยากสามก็คืออพาร์ตเมนต์เนี่ย
ม
ก็คืออาคารอยู่อาศัยรวมเหมือนกัน เหมือนอาคารชุดเนี่ยจริงๆแล้วต้องเรียกว่าอาคารอยู่อาศัยรวมนะครับ ที่จดทะเบียนเป็นอาคารชุด เพราะฉะนั้นพื้นที่ภายในเขาเนี่ย
ครับ
ก็คือ ไม่น้อยกว่า20ตารางเมตรนะครับ20ตารางเมตรเนี่ยก็คือรวมทั้งห้องน้ำ ห้องส้วมด้วยแล้วก็ระเบียงด้วยนะครับต้องไม่น้อยกว่า20ตารางเมตรนะครับ
อืม
ก็ตามข้อที่19ของกฎกระทรวง55นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำได้ง่ายกว่านะครับก็เลยแนะนำบอกว่าอาจจะเป็นแนวทางนะครับจากโรงแรมเนี่ยก็มาทำเป็น
อืม
อาคารชุดนะครับ
อ่ะ ชุดครับ
ไม่ได้ ยากกว่า ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วมา ทำเป็น อาคารชุดเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ
อืมโอเคครับครับ